ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าคลิปนี้ผมมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า อ่ารถโซนิกนะครับอ่ารถโซนิกแปลงคาบูแดชนะครับทำเครื่องทำอะไรมาดีหมดแล้ว แต่ว่าเวลาขับไปบิดคันเร่งครึ่งปลอกนะครับ บิดคันเร่งไปครึ่งหนึ่งนะครับรถมีอาการวอดนะครับรถมีอาการวอด แล้วก็เวลายกคันเร่งกำคลัตช์หรือว่าบีบคลัตช์รถมีอาการดับ แล้วก็คอมเมนต์ที่สองนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์ที่สองถามเข้ามาว่า อ่ารถผมบิดไปมันวูบนะครับ พอวูบปั๊บนะครับมีอ่าพอวูบแล้วเปิดโช้คนะครับ เปิดโช้คแค่ สี่ห้า วินาทีนะครับรถก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาสองคอมเมนต์นี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พูดไปแล้วว่ารถสตาร์ทติดยากตอนเช้าเกิดจากอะไรนะครับ ในคลิปนี้ก็มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับอ่าคอมเมนต์แรกนะครับ Honda Nova Sonic นะครับคาบูแดชนะครับทำเครื่องมาใหม่บิดคันเร่งครึ่งปอก นะครับ บิดคันเร่งครึ่งหนึ่งนะครับ บิดคันเร่งครึ่งหนึ่งพอบิดคันเร่งแล้วรถมีอาการวูบนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เวลายกคันเร่งรถมีอาการเครื่องดับนะครับ จะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องนี้กันคุยเรื่องนี้กันนะครับ เมื่อพูดถึงรถ Honda Nova Sonic นะครับที่ไปทำเครื่องมาใหม่ แล้วก็ไปใส่คาบูแดชนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องตัดปัญหาออกไปนะครับ ในส่วนของตัวคาบูนะครับ ก็ไม่เชิงว่าจะไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆถ้าเราฟังจากคำพูดนะครับ ฟังดีๆนะครับ ก็บอกว่าบิดคันเร่งครึ่งปลอกแล้วรถมีอาการวูบนะครับเวลาเรายกคันเร่งรถมีอาการเครื่องดับนะครับเพื่อนๆเอานะครับ เมื่อเราพูดถึงการดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับสำหรับโซนิกที่ไปวางคาบูแดชนะครับ แต่นะครับที่ว่ารถมีอาการวูบนั้นนะครับ ที่ว่ารถมีอาการวูบนั้น ผมอยากให้เพื่อนๆทำการถอดหัวเทียนออกมาดูก่อนว่าไอ้ที่ว่ารถมีอาการวูบนั้นนะครับ หัวเทียนเป็นสีอะไร เพราะว่ามันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ มันจะมีอยู่สองอย่างที่ว่ารถวูบนะครับ เมื่อเราบิดไปบิดคันเร่งไปครึ่งปอกนะครับเพื่อนๆอันดับแรกนะครับ อันดับแรกการที่รถโซนิกไปใส่คาบูแดชนะครับ ผมไม่รู้ว่ารถของเราเปิดกรองหรือว่าใส่กรองนะครับอ่ารถรถเปิดกรองหรือใส่กรองไม่ได้ระบุมานะครับ ผมจะตีเป็น รถเปิดกรองก็แล้วกันนะครับ ผมจะตีเป็นรถเปิดกรองหรือว่าดูดสดก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆการที่เราเปิดปากคาบูนะครับ การที่เราเปิดปากคาบูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปเคยบอกเคยเล่าไปนะครับ ถ้ารถคันไหนเปิดคาบูปั๊บนะครับ เปิดปากคาบูอย่างนี้นะครับ หนึ่งละนะครับ อากาศมันเข้าเยอะนะครับ พออากาศมันเข้าเยอะแล้วทีนี้นะครับ รอบสูงสูงลูกเร่งเปิดเยอะนะครับ พอลูกเร่งเปิดเยอะนะครับ ลูกเร่งมันเปิดเยอะแล้วทีนี้ไอ้คอรีดมันใหญ่นะครับมันดูดอากาศเข้าไป มันดูดอากาศผ่านอ่าผ่าน คอคอดเข้าไปเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่ มันไม่คล้ายๆกับว่ามันไม่เกิดสุญญากาศแล้วมันไม่ดูดน้ำมันขึ้นไปนะครับการที่มันไม่ดูดน้ำมันขึ้นไปหรือว่านมหนูของเราอาจจะเล็กเกินไปนะครับนมหนูที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับนมหนูมันอาจจะเล็กเกินไปนะครับทำให้ น้ำมันเข้าไปไม่เพียงพอเกิดอาการส่วนผสมบางพอเราบิดคันเร่งเยอะๆอากาศเข้าเยอะนะครับ แต่ว่าน้ำมันลงเท่าเดิมนะครับกลายเป็นรถส่วนผสมบางแล้วก็เครื่องยนต์ดับในที่สุดนะครับเพื่อนๆเมื่อเราทำการยกคันเร่งนะครับแต่ว่า ถ้าเคสแบบนี้นะครับหัวเทียนจะเป็นสีขาวเด้อนะครับถ้าหัวเทียนสีขาวโบ๊ะขาวเหมือนของใหม่เลยก็ให้เพื่อนๆทำการ เปลี่ยนนมหนูนะครับเพิ่มขนาดนมหนูนะครับหรืออาจจะทำการปรับเข็มเร่งเพิ่มนะครับหรือให้เราไปทำการใส่ไส้กรองเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมีกรณีที่สองตามมานะครับ เมื่อเราพูดถึงกรณีที่สองเมื่อ เราใช้คำว่าใส่ไส้กรองอากาศเข้าไปนะครับเพื่อนๆหรือว่าต่อท่อ ไอ ดี นะครับเข้ากับคาร์บูเรเตอร์นะครับ กรณีที่สองนะครับถ้าเราไปใส่ไส้กรองแห้งนะครับไส้กรองแห้งบางยี่ห้อมันก็มีค่าเท่ากับไม่ใส่เลยนะครับไส้กรองแห้งบางยี่ห้อนะครับมีค่าเท่ากับไม่ใส่ทำให้รถส่วนผสมบางได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เข้ามาสู่เคสที่สองก็คือ ถ้าเราใส่กรองอากาศทีนี้นะครับถ้าเราใส่กรองอากาศเร่งครึ่งหนึ่งแล้วรถมันดับนะครับนั่นหมายความว่า นะครับนั่นหมายความว่ากรองอากาศของเราอุดตันนะครับกรองอากาศอุดตันน้ำมันน้ำมันเข้าเพียงพอแต่ว่าอากาศมันเข้าน้อยมันกลายเป็นรถส่วนผสมหนา ในเคสแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกต สีนะครับสีของควันนะครับควันจะมีอาการสีดำเมื่อไส้กรองของเราอุดตันน้ำมันหนา นะครับแล้วก็หัวเทียนจะเป็นสีดำแห้งนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้บอกไว้ เลยนะครับว่าให้เราสังเกตสีหัวเทียนเป็นหลักในการวิเคราะห์รถนะครับ แล้วก็ผมฝากเพื่อนๆไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่า ก็คือกรณีที่เราขับไปบิดคันเร่งครึ่งปลอกนะครับรถมันก็ถือว่าใช้ความเร็วที่สูงไปแล้วนะครับแต่นะครับบางทีน้ำมันที่ลงมาจากถังนะครับน้ำมันที่ลงมาจากถังนะครับอาจจะลงมาไม่ทันก็เลยทำให้รถดับได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับในกรณีที่สองนี้นะครับที่ว่าน้ำมันลงมาจากถังไม่พอนะครับเราก็ต้องเช็คฝาถังนะครับฝาถังอุดตันไหมกรองน้ำมันอุดตันไหมก๊อกน้ำมันเสียไหมนะครับน้ำมันลงมาที่คาบูนะครับการปรับตั้งระดับลูกลอยหรือว่าน้ำมันภายในห้องคาบูนะครับปรับตั้งไว้ในระดับที่พอดีหรือไม่นะครับเพื่อนๆโดยปกติแล้วการปรับระดับน้ำมันนะครับที่พอดีนะครับก็ควรที่จะอยู่เนี่ยให้ท่วมนมหนูขึ้นมาสักนิดนึงนะครับให้ท่วมนมหนูขึ้นมาสักนิดนึงนะครับถ้าเราถอด ถ้าเราทำการถอดก้นคาบูออกมาน้ำมันก็จะอยู่ ประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าเลยครึ่งขึ้นมานิดนึงของก้นคาบูนะครับแต่ถ้าเมื่อเราใส่ลูกลอยใส่อะไรเข้าไปน้ำมันมันจะสูงขึ้นมาอีกนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันในห้องลูกลอยด้วยนะครับก็คือกล่าวง่ายๆว่าเป็นอาการของน้ำมันไม่พอนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า นะครับแต่แต่ว่าอาจจะเกิดจากอะไรนั้นเราก็ต้องไปวิเคราะห์กันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมวิเคราะห์ให้ได้เพียงเท่านี้ผมไม่ได้อยู่หน้างานนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาพูดถึงเคสที่สองกันนะครับ ครับเพื่อนๆในเคสที่หนึ่งในคำถามที่หนึ่งที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า บิดคันเร่งครึ่งปอกนะครับรถมีอาการวูบนะครับเวลายกคันเร่งแล้วรถเครื่องดับนะครับของ Honda Nova Sonic นะครับอาการนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับรถทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อนั่นแหละนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถคาบูหรือว่ารถหัวฉีดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเคสแรกนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คหัวเทียนนะครับหัวเทียนหัวเทียนหัวเทียนนะครับถ้าหัวเทียนขาวนะครับก็แสดงว่าน้ำมันลงไม่ทันลงไม่พอนะครับแต่ถ้าหัวเทียนดำนะครับถ้าหัวเทียนดำก็แสดงว่าน้ำมันหนาน้ำมันลงเยอะบางทีเราก็ต้องไปทำการตรวจเช็คนะครับไส้กรองอากาศด้วยนะครับว่าไส้กรองอากาศอุดตันหรือไม่ถ้าไส้กรองอากาศอุดตันนะครับควันจะดำหัวเทียนจะบอดดำนะครับดำแห้งนะครับหัวเทียนนะครับก็ให้เพื่อนๆไปตรวจเช็คด้วยว่ารถมีควันดำหรือไม่นะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว คลิปหน้าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องอ่าเปิดโช้คแล้วรถเร่งขึ้นนะครับเพื่อนๆถ้าปิดโช้คแล้วรถมีอาการวูบนะครับเพื่อนๆอ่ะพบกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ